สวัสดีนะครับผม วันนี้เราพาขึ้นเขามาหาเห็ดโคนนะครับ ได้ข่าวคนที่บ้านได้เห็ดโคนไปนะครับผม นี่ก็ขึ้นเขาสูงมาเลยนะครับ ไปรอติดตามผลงานครับ กว่าจะถึงยอดเขาครับพี่น้อง โอ้โห ดูครับ เขาหลวงนะครับ เขต ฝั่งอำเภอบ้านด่านลานหอยครับ วันนี้เรามากัน3คน ผานเรานำหน้าอยู่นู่นครับ แล้วก็ผานเปาอยู่ข้างหลัง โอ้โหหอบเลยครับพี่น้อง ดูบรรยากาศบนเขาครับ นี่ยังไม่สุดยอดดีนะครับ
มาเดี๋ยวพอไล่เดินลงไป
ดูครับ โอ้ยังสวย ทางเส้นนี้ก็ เมื่อก่อนมีชาวบ้านเอางัวขึ้นมาเลี้ยงบนเขานะครับ มันเลยมีทางเดินครับผม ดูครับ สวยงามมากเลย นู่นครับหมู่บ้านอยู่ข้างล่างนู่นเลยครับ แล้วซูมให้ดูหมู่บ้าน นู่นครับผม ไปแล้วเราไปเจอกันที่ หมู่แรกของเราเลยนะครับเห็ดโคนครับพี่น้อง ขึ้นกระจายไปนู่นเลยนะครับ ตรงนี้3ดอก นี่ครับนี่ครับ เห็ดโคน ปี67นะครับ ดูครับผม บานทะลังเลยครับ นี่ครับผม สวยๆ เหมือนจะเจออีก2ดอกแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ วู้ พอดีอังเปาเรียกพอดีนะครับผ่านเปา3ดอกครับ4ดอก เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูใหม่นะครับ นี่ครับผม เห็ดบนเขาลักษณะการขึ้นนะครับ ขึ้นหมู่ไม่ใหญ่ครับ4ดอกเองตรงนี้ มาเจออีกแล้วนะครับ แต่เรามาเจอกันช้าไป เกือบโรยเลยครับ ออกแดงเลยหมู่นี้ วู้ มาเจอตรงนี้อีก2ดอกแล้วครับท่านผู้ชม ดูครับอันนี้น่าจะเป็นรอยหมูป่าเดินนะครับ ดูทางครับ ผ่านใต้พุ่มไม้มา3ดอกครับ3ดอก เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆครับ โอ้นี่รอยหมูนอนเลยนี่ครับ เบื้องนี้เอี่ยมเลย ดูครับผม เห็ดก็ขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ3ดอก นี่ครับ มาช้าไปครับเกือบโรยหมดแล้วเห็ดวันนี้ นี่ครับ3ดอก ดูนี่นะครับผมมาเจออีกแล้ว เมื่อกี้เราเก็บอยู่ข้างใต้นี่นะครับ ที่ว่าหมูนอนเมื่อกี้ ขึ้นมาตรงนี้ดอกยังสวยครับ แต่3ดอกเหมือนเดิม น่าจะเป็นเห็ดหนำนะครับ แบบโค้งๆสวยๆเลยหมู่นี้ ดูครับผม เรามางัดกันเลยครับ โอ้มีตุ่มๆน้อยๆก็มีนะครับ เรางัดดอกใหญ่กันเลย หมูโค้งสวยๆครับหมูนี้ แทง นี่ครับ ข้างบนอีก1ดอก ขึ้นหมูไม่ใหญ่นะครับเห็ด นี่ครับแล้วก็มีดอกน้อยๆ น้อยจริงๆครับ น้อยก็เอาครับกินได้หมดครับ ในป่าลึกนี่ รกหน้าดูเลยนะครับ หนามโคตรเยอะเลยครับ หนามหวายหนามอะไรเพียบหมดครับโอ้โหนี่เห็ด เจอเห็ดอีกแล้ว โอ้โหเกือบโรยเลยครับ โอ้โหนู่นครับนู่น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  นู่นอีก2ดอก เราเก็บดอกนี้ก่อน ขึ้นหมูไม่ใหญ่จริงๆครับพี่น้อง เกือบโรยเลย2ดอกนี้น่าจะสวยอยู่ครับ3ดอกจริงๆมองละ3ดอก3ดอกครับ มองละ3ดอก3ดอก นี่ครับ เริ่มไปทางเน่าแล้วครับเห็ด เราขึ้นเขามาช้าเกินไปครับ ไม่ค่อยสวยซะแล้ว พอได้กินครับ เราหากันไปเรื่อยๆ
เจอเห็ดไง เจอเห็ดดีกว่า
ไปทางลอยแล้วครับ
เอ้าเจอกันวะ
ดอก เก็บรวมแต้มไปเรื่อยๆครับผม สายน้ำลำธารยังใสเลยนะครับ มีปูภูเขาด้วยนึงครับผม อยู่ในรูนี้นะครับ บรรยากาศ ถ้ามาคนเดียวนี่กลับบ้านไม่ถูกเลยนะครับ นี่เรามีพานนำทางมาหนึ่งคน เจออีกแล้วครับ เมื่อกี้เจอ 3-4 ดอกไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ ดอกไม่เชิงสวยเท่าไหร่ มาเจอตรงนี้ดอกสวยครับ รกพอได้ครับ นี่ครับนี่ครับ ทุลักทุเลมากเลยครับผม ดอกใหญ่เลยครับดอกนี้ โอ้โห สวยเลยครับ นี่ครับพันเปา แล้วก็ข้างล่างนู่นอีกหนึ่งดอกครับ ตอนนี้เรามาถึง ป่าไผ่ใหญ่นะครับ ป่าไผ่อีหกนะครับผม แถวสุโขทัยเรียกแบบนี้นะครับ ดูลำครับ ยังใหญ่เลย เดินหากันไปเรื่อยๆครับ พอจะเจอนี่เล่นเหนื่อยเลยเหมือนกันครับผม มองละดอกสองดอก บุกป่ามาทรหดเหลือเกินครับ ดูครับ สุดยอด มาเจอตรงนี้2ดอกครับ3ดอก2ดอก นี่ครับ กว่าจะเจอแต่ละดอกครับ เดินซะเหนื่อยเลย หมุนครับผม2ดอก2ดอกแต่ดอกสวยครับตรงนี้ ดูบนเขานะพี่น้อง มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ ถ้ามาคนเดียวนี่กลับบ้านไม่ถูกเลยครับ พันเปายืนอยู่นู่นครับ พาพี่น้องมาดูรอยอะไรครับ นี่ครับ หมูเล่นครับ หมูป่า นอนเล่นอยู่นี่ครับ
ใหม่ๆเลยเนี่ยแต่คืนนึง
ตอนนี้เราก็ออกมาอยู่หน้าเขาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะลง กลับบ้านแล้ว
ไม่ประสบความสำเร็จ
ผลงานก็พอได้คนละโล2โลครับ แล้วเรากลับไปดูผลงานที่บ้านกันต่อครับผม งานรวม เห็ดเริ่มแดงแล้วครับ พอมีผลงานอยู่